ขุนน้ำคำดิบ อยู่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน คณะ จากนครพนมสกลนคร มีโอกาสได้มา เบิ่งความงามของขุนน้ำคำดิบ ซึ่งมีสะพานบอนย่างผ่านก็สวยงาม ขอเอาภาพไปให้ ผู้ที่ยังไม่ได้มาเบิ่ง นี่ครูจ้อย กับคณะก็มาน้องกัน ใครอยากมาก็ติดต่อโอกาสหน้าสิพามา นี่ ซึ่งมีพี่น้องจากสกลนคร ท่านสังเงียม และก็ครูแอล มีโอกาสได้มาเยี่ยมยามเบิ่งว่าครั้งแรกที่มาขุนน้ำคำดิบ เขาเอื้อนว่าขุนน้ำคำดิบที่มีพวกนักท่องเที่ยวชาวลาว มาพักผ่อน อยู่บริเวณนี้ก็หลายครับผู้ลงอาเล่นน้ำก็มีเอาโต๊ะไปตั้งอยู่กลางน้ำ ก็มี แล้วก็ยังมีเด็กน้อย ซึ่งมีชูชีพ ให้เบิ่งอยู่ ด้วย อ้าว เป็นบ่อนพักบ่อนเซาบ่อนกินดื่มกันแต่ส่วนใหญ่ก็เห็นคนเล่นไพ่กัน เต็มไปหมดเลย มีความ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาน้ำตก หน้าถ้ำแอ่น เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับ ซึ่ง มีญาติพรรคพวกเพื่อนฝูงมาจากสกลนคร ครูแอล แล้วก็ลุงเงียม บรรยากาศรอบๆนี่ก็สวย นะครับอากาศเย็นสบายเลยวันนี้ไม่แดดไม่ร้อน อ้าว เห็นลุงเงียมแล้ว แล้วก็น้องๆมาจากกรุงเทพมหานคร ให้พามา ตอนนี้ก็ action แต่ละคนนะครับก็อยากถ่ายภาพเห็นน้ำตก น้ำตกที่เขากั้น เอาให้ไหลออกมาจาก ถ้ำแอ่น ฟังเสียงแล้วก็เหมือนน้ำตกธรรมชาตินี่แหละครับเพราะว่าเป็นน้ำธรรมชาติ ที่ไหลออกมาจากถ้ำแอ่น เขากำหนดให้มาลงจุดด้านหน้า
เห็นค่ะ
ก็สวยนะครับ
ระดับ
ก็มีการถ่ายภาพกันบ้าง
เลย เห็นสุด
เอาวิดีโอภาพ เคลื่อนไหวให้ดูหน่อย นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับบริเวณรอบๆถ้ำแอ่นด้านหน้านั้นก็เป็นทั้งร้านกาแฟทั้งร้านอาหาร ก็น่าจะ มีความสุขในระดับหนึ่งนะครับของพี่น้องที่มาจากประเทศไทยมีโอกาสมาชมความงามตามธรรมชาติของถ้ำแอ่น ส่วนหนึ่งก็ มีขึ้นไปบนถ้ำแอ่นนะครับก็สะดวกสบายปลอดภัยอยู่ ไม่ลื่น
มาพี่แอมมา
อ้าว ນ້ອງໆຈາກ ສປປ ລາວ.